สวัสดีครับ พบกับเสกเกมมิ่งนะครับ วันนี้ ได้ของมาแล้วนะครับ เป็นการ์ดไฟแวนการ์ด V vbtศูนย์ห้า ครับขีดสองอ่าถ้าถามว่าทำไมถึงซื้อแค่นี้ ก็เพราะว่า รอยัลกับนารุผมไม่ได้เล่นนะครับ ผมก็เลยซื้อแค่นี้ แล้วก็ โกกับ clan อื่นๆเนี่ย ใน ซี พี เนี่ยมันออกไปเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแค่ไม่เท่าไหร่ ผมก็เลยสั่งแค่สองกล่องครับ เพื่อการประหยัดตังค์เพราะว่าตอนนั้นเราเหมาตั้นไปแล้วนะครับ ส่วนที่ผมสั่งเพิ่มมาก็จะเป็น อันนี้เป็น หลังกล่องนะครับ จะให้ดูคุณภาพนะ อ่า นี่เลย นะ มันก็จะต่างจากอันนั้นนิดหน่อย อันนั้นจะเป็นแบบมีแบบปั๊มทองหรืออะไรเงี้ยไหมอันนี้ก็จะแบบพื้นหลังสีทองเลย นะ ตาม สีเวิลด์ที่อยู่นะ ก็เป็นเรียบ ไม่มีนูนนะครับ อันนี้ แล้วก็ที่สั่งมาก็จะเป็น อันนี้ครับ ก็จะเป็น ไม่ใช่ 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 อันนั้นร้านแถม ที่สั่งมาก็จะเป็น Accel ทู ครับ ฟอย แต่ว่าข้างหน้าก็จะเป็น Accel หนึ่ง ด้วย แต่ไม่ฟอย นะครับ อันนี้คือที่ผมสั่งเพิ่มเติมมา เพราะว่า ทำไมต้องสั่งอันนี้มาใบหนึ่ง เพราะว่าผมลืมไปว่าผมมีปั๊มทองใบเดียว ถ้าสั่งนี้มาสองมันจะเป็นแค่สาม ยังไงผมก็ต้องมีสี่ครับ ฉะนั้นก็ จากที่ว่าจะเอาเงินอะไปซื้อ booster ให้มันครบสี่แล้วแบบเปลืองรกบ้านใช่ไหมครับ ซื้อปั๊มทองแยกเลยครับ ถือเป็นการอุดหนุนร้านด้วย โอเคครับ อันนี้ก็ เราก็จะมาดูว่าในกล่องเนี่ยที่ผมบอกว่าทำไมถึงซื้อสองกล่องแค่นั้นถึงคุ้มกว่า เดี๋ยวจะเปิดให้ดูกันว่า มันยังไง แล้วก็ของแถมหลังกล่องก็ไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็ พูดกันแบบตรงๆนะ ในนี้จะมีสามทั้งหมดสาม clan ครับ ขีดสองก็จะเป็น Oracle Think Tank นุบาธามะ แล้วก็โกพาลาดินนะครับ เราเปิดทีละซองแล้วกัน นะครับ เห็นปะนิดเดียวเองนะ กล่องเล็กนิดเดียวเองครับ อ่า นี้ อาจจะใกล้หรือมุมมุมอาจแบบพื้นหลังอะไรอาจจะไม่ดีหน่อย ก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า รีบนิดนึง เพราะเราก็คือซื้อมาน้อยด้วยจริงๆผมว่าจะไม่ถ่ายแล้วแต่ว่าก็ เป็นการ สอนไปในตัวครับ แบบอธิบายรีวิวนิดนึงครับ ก็ทำตามสิ่งที่เราชอบ อ๋อลืมเลยเลย มีซีนอันนี้แปลว่ายังไม่ได้แกะนะครับ ถ้าซีนนี้ถูก แกะออกแล้วแปลว่า ถูกแกะแล้วนะครับ นี่คือยังไม่ได้ โอเคครับ ผมว่าทำไมดึงไม่ออก หลังกล่องผมจำไม่ได้ว่าแถมอะไร แต่น่าจะเป็นรองสุดท้าย เราก็จะเอาออกมา อ่ะสามใบแล้วกัน สามใบนี่คือหลังกล่องนะครับ อ่ะ เราจะมาดูกัน อุ้ย ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เห็นแค่ Excel ทู นะครับ อ่ะ ถามว่าทำไมถึงซื้อแค่นี้ อันนี้รู้สึกน่าจะไม่ได้เรียงนะครับ น่าจะยุ่งนะ เดี๋ยวผมเรียงให้ก่อนละกัน แล้วจะแล้วคุณจะได้รู้ว่าโกพาลาดินนั้นมันไม่คุ้มนะ จริงๆ โกพาลาดินคือไม่คุ้ม มีแค่สี่ใบ อ่ะนี่นูบา เราเริ่มจากน้อย อ่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น Force Protect Accel อย่างละใบนะครับ เป็น Force ทู Accel ทู Protect ทู นะครับ อ่ะทำไมถึงซื้อแค่สองกล่อง ถ้าคุณจำเจฟอนต์อ่ะ หรือคุณจะใส่ฟอนต์แปด ฟอนต์สิบหกอ่ะ คุณซื้อได้อันเนี้ย คุณซื้อได้ ไม่มีปัญหา คีอย่างเงี้ย ซึ่งผมแบบมองว่า trigger ใส่ซ้ำหรืออะไรเงี้ย ผมก็ไม่ได้บอก ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นนะครับ เนี่ย คีกับ front แค่นั้นเอง เพิ่มมา แล้วก็นี่เลยที่มีอยู่ใน ซี พี ก็คือแค่นี้ก็คือเป็นหน้ากล่องเกรดสองเกรดหนึ่งแค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นเราจะซื้อเยอะทำไม เราซื้อไว้ใส่กับอีก deck หนึ่งก็ได้ครับ deck รองอันเนี้ยคู่เนี้ย ก็แค่นั้นเอง เนี่ยโกหมดแล้ว ผมเลยซื้อแค่สองครับ แล้วก็ซื้อเกรดสามแทน เพราะว่า ยังไงก็ต้องมีสี่ครับ เพราะผมเปลี่ยน deck list การเล่นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ อ่ะ มีอยู่ใน ซี พี อันไหนมีใน ซี พี ผมข้าม นะ อ่ะ มีใน ซี พี มีใน ซี พี ข้าม อ่ะ โลบ้า อ่ะ เกรดสองตัวนี้ กระต่าย อ่ะ เกรดหนึ่ง พีจี อันนี้ก็แถมมาแล้ว trigger ข้ามเลย อ่ะ เราจะตัวที่เพิ่มมาของ Oracle นะครับ ก็จะมีเป็นตัวนี้ชื่อว่า Billion Wish Popo นะครับ เป็นเกรดสาม อาจจะมองไม่ อาจจะมองไม่ชัด กล้องมันไม่โฟกัสโทษที นะ อ่ะ เห็นชัดไปแล้ว skill skill บอกว่าเมื่อ unit โจมตีกองกล้าของคุณมีสิบใบหรือต่ำกว่าในการต่อสู้ unit นี้บวกหมื่นและคู่แข่งไม่สามารถ เอ้ย คู่แข่งสามารถ call การ์ดได้เพียงเกรดศูนย์เท่านั้นนะครับ ถ้าใน deck มีสิบใบหรือต่ำกว่า อ่า อันนี้เป็นสาย Witch ติดชื่อ Witch อ่ะจะเรียกสาย อันนี้ก็คล้ายๆกับ Battle Sister วานิลา ไม่มี shield ตัวนี้เมกัสตัวนี้บอกว่า อ่า ตัวนี้ชื่อว่า Ravioli Megas นะ ตัวนี้ อ่า เกรดสองบอกว่าเมื่อคุณได้เช็คพบ trigger บวกหมื่นเป็น one turn นะครับ ก็จะแบบทวีคูณแล้วแต่แต่ว่า ห้าพันกับหมื่นมันไม่ต่างกันนะ เพราะว่าได้ออกสอง trig บวกหมื่น อันนี้ได้ได้ออก trig เดียวบวกหมื่น ไม่ต่างกันเลยครับ ไม่ต่างนะ Rectangle Megas เชื่อผม อันนี้ชื่อว่า ให้มันโฟกัสก่อนปึ๊บ Solicon Wizard ปึ๊บ อ่ะ หน้าผู้ชายคนนี้ อ่ะ เรามาดู skill ครับ ปึ๊บ เราโฟกัส อ่ะ เมื่อคุณดูกองการ์ดจากกองการ์ดคุณด้วยความสามารถของเธอนั้น soul blast หนึ่ง unit นี้บวกห้าพัน ไม่จำกัด turn ละครั้งนะ soul blast จนกว่า soul จะหมดเลยปั๊มไปเรื่อยๆ ก็แล้วแต่ ส่วนตัวนี้ เป็นเมกัสเหมือนกัน ชื่อว่า เพนเน่เมกัสอ่าโฟกัสแล้วเมื่อคุณได้เชฟพบ trigger unit บวก ห้าพัน นะ จะเอามาแทนตัว boost หมื่นสามพันก็ได้ เพราะอันนี้มัน stack พลังได้ตัวนั้น boost บวก ห้าพันเฉยๆ van ต้องติดเมกัสอันนี้ van ไม่ต้องติดเมกัส วิชเลเล่เจ็ดพันหมื่นห้าโอเคเห็นไหมหมดแล้ว ไม่มีอะไรนะ อันนี้คือ Oracle อ่าต่อไปอ่ะอันนี้มี อันนี้มี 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 อันนี้มีเห็นไหมมี อ่ะ อันนี้ไม่มี อันนี้มี มี แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นเกรดหนึ่งที่ยืนสองคิ อ่าโฟกัสเลยยัง อ่าเห็นไหมสัตว์นินจาอาคุเระคิซึเนะ ยืนสามพันสองคิเกรดหนึ่ง อ่ะเนี่ยแล้วนอกนั้นก็มีแล้วก็ตัววลิลาโง่ๆตัวหนึ่งเพราะฉะนั้น ไม่ต้องซื้อเยอะครับ อันนี้ จากใจจากใจ อันนี้คือแค่ ซื้อมาเพื่อให้ เติมนิดๆหน่อยๆให้มันสมบูรณ์ครับอ่ะต่อไปเราจะมาลุ้นการ์ดหลังกล่อง ถ้าได้โกผมร้องไห้นะ เพราะว่า กูซื้อมาแล้วไง อันนี้ก็จะเป็น Oracle Think Tank อ่า แล้วผมก็ได้เป็น ซึคุโยมิครับ อันนี้ก็ อ่ารอโฟกัส ก็สวยอยู่ครับ แค่ไม่นูน เป็น เอส วี อาร์ บี ที ครับหลังกล่อง โอเค ผมหา ซองใส่ก่อนนะครับ ผมใส่รอไว้เลย อ่า โอเค ซึคุก็ไม่รู้ว่าจะเล่นได้ถึงเมื่อไหร่นะ อันนี้ก็คือพูดตรงๆก็คือ เล่นได้บล็อกนี้แหละ แต่มันต้องมีใน soul แต่ว่าการเติม soul ไม่ยากครับ การที่จะเติมซึคุเข้า soul ไม่ยาก ถ้าจะเล่นแบบนั้นเลย โอเคครับ ต่อไปแล้วก็จะลุ้นอีกอันสุดท้ายนะครับ คลิปนี้อาจจะแบบบางช็อตอาจจะ ไม่ต่อกันก็ต้อง ประทานอภัยนะครับ เพราะว่ามันเป็นคลิปที่ไว นะครับ ส่วนโกพาลาดินเนี่ย อันนี้ แต่ผมจะมาทำคลิปแนะนำอีกทีว่า มันเล่นมันมันเล่นได้หลายแบบนะ อันนี้ต้องบอกก่อน คือใครจะเล่น Superior Light แบบเดิมก็ได้ ผมผมไม่ได้ว่าอะไรเลย เพราะว่า ไม่ใช่ไม่เก่ง เก่งครับ เอ้า จะทิ้ง Accel ทู แล้ว ก็คือไม่ใช่ไม่เก่งนะ jump ride อ่ะ แต่ jump ride มันก็เก่ง แต่ว่าคุณจะมีแต่ jump ride ไม่มี power ไม่มีหมวกกอง ใส่แต่เบอร์แมน ใส่แต่วันเดอร์ มันก็ไม่ได้นะฮะ พอผมไปเจอมาผมแบบ เฮ้ย สู้ได้นะ คือได้แค่สู้อ่ะ แต่แค่พอ clan อื่นของโบมาครบมันไม่ได้แค่สู้จริงๆ อ่า เรามาลุ้นหลังกล่องเลยละกันนะครับ สามใบ อ่ะ สองใบ อ่ะ เน็บ เพราะว่าใบสุดท้ายมันไอ้นี่อยู่แล้ว มันเป็น การ์ดแถมอะไรก็รู้ อันนี้ก็เหมือนเดิม ผมไม่อ่านอ่าน ผมอยากรู้ว่าได้ตัวอะไร อ่ะ เรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ อ่ะ โฟกัสแล้ว ปั๊บ นูบาธามะฮะเป็นจาเมียของโอ้ได้ S โอ้ซื้อสองกล่องได้ เอส วี เอส วี อาร์ สองใบก็ถือว่าคุ้มนะคุ้มเลย คุ้มเลยคุ้มเลย นะครับโอเค นะก็ ใครอยู่ห้องแอร์แนะนำ ผมแนะนำเลยซองใสไม่อยู่ครับซองใสแล้ววางไว้ยังไงก็งอฮะ เพราะยังไงอากาศก็เข้าอันนี้เลยซิปล็อกจบครบไปเลย นะครับ ไม่ต้องหาอยู่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้อาจจะไวหน่อยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า จะพยายาม ทำ decklist ให้แล้วกันนะครับว่า แบบเฮ้ย ปากบอกจะทำจะทำไม่ได้ถ่ายสักที งานเยอะครับแล้วก็มี ไปงานสีดำมาก็ยังสะเทือนใจอยู่นิดหน่อยครับก็เลยยังไม่ค่อยมีกระจิตกระใจทำนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะอาจจะพูดไวไปหน่อยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ